ผมรู้ณจุดนี้ ผมทำอะไรอยู่ ผมสนุกกับมัน ผมมีความสุขกับมัน ผมต้องการมัน และผมพร้อม ที่จะอยู่กับมัน เมื่อใจผมต้องการ
ไงพี่ได้อะไรเนี่ย
ยาตัวใหม่เว้ย ไทลินอล500 พาราเซตามอล สนปะละมึง
ตัวใหม่ปะเนี่ย
เออ
ขอลองมั้งดิ
อ่ะ แล้วมันจะติดใจ
โหแม่งตัวใหม่รอมานานเลยเนี่ย แม่งเจ๋งสัตว์พี่ สุดยอดอะ สวรรค์ชั้นเจ็ดแม่งรออยู่เลยเนี่ย พี่ พี่
อะไรของมึงวะเนี่ยฮะ
พี่ผมกลับบ้านหน่อย
อืม
ผมมีจะไปแล้วพี่ แม่ง ชีวิตแม่งโง่ชิบหาย อ้าวพี่เปิดว่าไงครับ
เฮ้ย มึงเอายากูไว้ไหน
อะไรพี่ ยาอะไร
ยาพารากูอะ
ผมจะรู้เรื่องไหมพี่
นั่ง
ผมไม่รู้อะไรยาอะไรพี่
มึงอยากตายใช่ไหม
ผมไม่รู้พี่จู่ๆพี่มาอย่างนี้ผมไม่รู้เรื่องอะไร
กูนับหนึ่ง
ผมไม่รู้
สอง
จะให้ผมทำยังไง
จุดจบที่ไม่สวย เหตุเกิดมาจากการเริ่มต้นที่ผิด เพราะจุดเริ่มต้นของเราทั้งหมด เราเป็นคนเลือกมันเอง หากคุณไม่รู้ ในวันที่สายไป คนที่เสียใจที่สุดอาจจะไม่ใช่คุณ แต่เป็นคนที่คุณรักที่สุด คนนั้นก็คือ พ่อและแม่ของคุณ คุณเท่านั้น ที่จะตัดสินใจเริ่มต้นตัวของคุณเอง จงคิดให้ดี ก่อนที่จะตัดสินใจ